หาหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ปลูก หน่อไม้กลางซุงบ่ฮ้อง ต้องออกหน้าแล้งพี่น้อง ปลูกหลายๆ เด้อพี่น้อง พ่อมันปลูกไว้ มันหนาว ลูกชายหนาว เพิ่นติ หาเหยื่อทางเหยื่อติ มีแต่ปูดมันพี่น้อง ฮะ นี่ เด็ดอะไรพี่น้อง นี่นะ ปูดมันพี่น้อง มันต้องออกหน้าแล้ง หน่อไม้กลางซุงเนาะ กลางซุงแบบ ปลูกไว้หลายพี่น้อง ผักขา นี่ ขาได้พี่น้องมา เดี๋ยว โอ้ หน่อไม้หวานก็มี อันนี้หน่อไม้หน้าแล้ง ไม้หวาน ไม้หวานนะพี่น้องเด้อ นี่ ไม้กังซุงก็มี เนี่ย โอ้ ยอดนี่ใหญ่พี่น้อง นึกว่ามันจะ ต้นใหญ่เด้อพี่น้อง ใหญ่เด้อพี่น้อง ปกติออกหน้าแล้ง หน้านี้ยังบ่ออกเลยพี่น้อง ลูกชายมา ปลูกไว้หลายพี่น้อง หน้าแล้งขึ้นนี่ ดูดโซลาร์เซลล์ขึ้นมาจากหนอง ดูดหนองพี่น้อง หนองปลา อันนี้ก็นะพี่น้อง หาขุดตัวอีโกงครับ อีโกง โอ้ ยอดนี่ก็ใหญ่พี่น้องเอ้ย ยอดนี่ก็ใหญ่ใหญ่ แม่มันเหลือสามยอด ยอดใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย เด้ยอดนี่เลย มันขึ้นเหี่ยวนะ ยอดนั่นก็สามยอด ขึ้นเหี่ยว เบิ่ง ฮังนกพี่น้อง มีไข่บ่ ออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย ฮังนก สามยอดแล้ว หาหน่อไม้ นี่เด้ สี่ยอดแม่ ยอดที่สี่แม่ เด้ยอดนี่ก็ได้แม่ นี่แม่ นี่นี่ นี่ยอดนี่ นี่ ใหญ่ๆ นี่ นี่
ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ น้อย
เออ ใหญ่ก็มี นี่ ปูดก็มี นี่นะ ปูดมันก็มี นี่ยอดใหญ่เลยพี่น้องเด้อ นี่ หาหน่อไม้ตั้งสุก หน้าแล้งขึ้น บรรยากาศลมๆ พี่น้องเลย อันนี้หัวกอยเด้อพี่น้องเด้อ พ่อตาปลูกหัวกอยไว้ นี่ นี่หัวกอยเด้อพี่น้อง ปลูกเยอะ ปลูกหัวกอยไว้ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา หน้าแล้งก็ดูดน้ำขึ้นมา บ่อปลา อันนี้ก็ลังออกแล้ว มีอยู่บ่แม่ หาตัวอีปูพี่น้อง เอา หาหน่อไม้ต่อนะครับ